ชิอุนจิบันลิพี่สาวคนโตที่สุดในตระกูลชิอุนจิที่เธอเนี่ยไม่ได้แค่โตสุดทางด้านอายุ แต่อย่างอื่นเนี่ยก็โตด้วยแบบอืมเบิ่มเบิ่มคือลือเลยอะนะและเธอเนี่ยก็ยังเป็นที่พึ่งทางใจของอาราตะหรือว่าพระเอกของเราอีกด้วย ซึ่งหลังจากที่คุณพ่อเขาประกาศว่าไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆความสั่นคลอนทางด้านอารมณ์และความรู้สึกก็ได้เริ่มเกิดขึ้น ไม่เว้นแต่ตัวบัลลิเอง ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเธอเนี่ยก็ยังยืนยันว่าตัวเองอ่ะยังเป็นพี่สาว แต่ในใจลึกๆจริง ๆ แล้วเนี่ยเธอก็แอบชอบอาราตะอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับบอกเลยว่าสำหรับใครที่ชอบ type พี่สาวเนี่ยต้องเชียร์บัลลิกันอย่างแน่นอนครับ โดยสำหรับใครที่รอเมะไม่ไหวเนี่ยก็ไปหาอีบุ๊กมาอ่านกันก่อนได้เลยที่ Book Walker ซึ่งสำหรับเรื่องรักวุ่นวายในบ้านชิอุนจิ Book Walker เนี่ยก็มีส่วนลดพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับรับไปเลยลด หกสิบเปอร์เซ็นต์นะผมเพียงใช้โค้ดที่ผมขึ้นให้อยู่ในตอนนี้และผมเนี่ยจะแปะไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะผม และยังมี Exclusive Content ต่างๆ ที่มีเฉพาะในแอปนี้อีกด้วย โดย Book Walker จะเป็นแอปพลิเคชันจำหน่ายมังงะและ light novel ในรูปแบบแปลไทย ซึ่งพัฒนาโดยบริษัทคาโดคาวะด้วยหลายๆ คนที่เป็นสายเมะเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ด้วยระบบ EPUB Reflow ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถปรับรูปแบบและขนาดของตัวอักษรได้ตามที่เราต้องการ บอกเลยว่าคุ้มค่าและดีโคตรๆแน่นอน